นิทานการต่อสู้ของนกฮูกกับค้างคาว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าทึบแห่งหนึ่งมีนกฮูกตัวใหญ่ชื่อว่าโมงเหล็กโมงเหล็กเป็นนกฮูกที่ดุร้ายและทรงพลัง มันปกครองป่าด้วยความกลัวสัตว์ทุกตัวต่างหวาดกลัวมันยกเว้นค้างคาวตัวหนึ่งชื่อว่าแวมไพร์แวมไพร์เป็นค้างคาวที่ฉลาดและกล้าหาญ มันอาศัยอยู่ในถ้ำบนภูเขา วันหนึ่งโมงเหล็กออกไปล่าสัตว์มันบินผ่านป่าและเห็นแวมไพร์กำลังบินอยู่บนท้องฟ้า โมงเหล็กรู้สึกหิวมันจึงตัดสินใจที่จะกินแวมไพร์ โมงเหล็กโผล่เข้าใส่แวมไพร์แวมไพร์บินหนีโมงเหล็กมันบินไปรอบๆป่าโมงเหล็กไล่ตามแวมไพร์อย่างไม่ลดละ การต่อสู้ดำเนินไปนานหลายชั่วโมง ในที่สุดโมงเหล็กก็เหนื่อยมันเริ่มอ่อนแอลงแวมไพร์เห็นโอกาสมันบินไปหาโมงเหล็กและกัดตาของมัน โมงเหล็กร้องด้วยความเจ็บปวด มันบินกลับไปยังรังของมันมันบาดเจ็บสาหัสและไม่สามารถมองเห็นได้อีกต่อไป แวมไพร์กลายเป็นผู้ปกครองป่าใหม่ มันปกครองป่าด้วยความยุติธรรมสัตว์ทุกตัวต่างรักและเคารพมัน นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า พลังไม่ได้สำคัญเสมอไปสติปัญญาและความกล้าหาญก็สำคัญเช่นกัน อย่าดูถูกคนที่ตัวเล็กกว่าพวกมันอาจจะเก่งกว่าที่เราคิด การปกครองที่ดีควรใช้ความยุติธรรม